วัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดามาตามลุงอึงพี่น้องลุงอึง ฝันว่าภูมิเจ้าที่มาบอกเลขงวดที่แล้ว043ข้างล่าง31พี่น้อง งวดนี้มาตะโกนบอกอีกแล้วห้างเดียวทนทนพี่น้องผู้ใด ทุนหน่อยห้ามพลาดเด้อค่ะเด้อ
เด้อสำหรับ
อ๋อเห็นแล้ว
<laughs>
พอเปิดเด้อสิเว้าหยังให้ฟัง
เดี๋ยวจะฝาก
มีตัวเดียวนั่นแหละ
ตัวมักตัวเดียวคอรอนแหละจ้ะ
นี่ไป
งวดที่ผ่านมาอันเพิ่นมาบอกตัวใดก็ลุงพวกหนูมาบ่เห็นลุงจักเที่ยบ่ได้มาสัมภาษณ์
043ยังวะ
ว่าตัว
กับ 31ไม่ข้างล่างโอ้ย
บอกทั้งบนทั้งล่าง
เกือบ
บอกทั้งบนทั้งล่างแต้มย่างละแต้มเลยแม่ป้า
เกือบแตกบนแตกล่างกันว่ะโอ้เนาะ
บอก 043ออก044บอก31ออก32
ป้า
งวดก่อนบอก61ออก
ห่วย
เอา
62กินแต้มเดียวไม่ย่างละแต้มป้าวะ
ผีแห่งคนมาบอกลุง
นี่แหละเขาได้ห้องบอกตัว
ก็สิคนนะเนาะก็สิพี่แล้วเนาะ
พี่หั่นแหละ
จ้ะ
อ้าวเพิ่
คนนี่แหละได้ยินเสียงเนาะ
นคือบอกอย่างละแต้มจั่งซั้นลุงก็บ่ถูกเลยบ่ขึ้นบ่ลงเลย
แต่ บ่ถูกบ่ได้ขึ้นได้ลง
ลุงคือบ่ห้องบอกเอาตรงๆอย่าเอาอัน ยังก็อย่าเอาอันใกล้เคียงเอาตรงๆบอกสิแม่จ้ะ
ซ้ำหนึ่งบ่ได้เลยเนาะ
สั้นก็ถูกแล้วเนาะ
บ่ถูกเลย
บ่
รักมันก็ถึงเนาะจ้ะเนาะรักก็มาเนาะพูดถึง31มันก็ออก 32
รักเลย 043แม่ป้ากินแต้มเดียว
043
ถือ43นำ
ซื้อหลายปานใด043
โอ้ยซื้อหลาย300คูณ300
ป้
แม
มัน่
า
ออก 044
วาง
พอเลขออกอย่ามาข้อพับเลยติ
วางเอาเป็นแสนเลยเนาะเคยถือ
ปู
บัดนี้เลข3ตัวเพิ่นบอก31ซื้อหลายปานใดบ่ลุง
ถึง1 200นั่นแหละ
แม่ออก32
32แต้มเดียวยัง
เอ้าตั้งแต่อันเลขออกเท่าปานนี้นอนหัวตะฟื้นเนี่ย
แม่นตัว
<laughs> จุกเลขบ่ถึงพี่
จุก
อยู่
น้องอย่าง
เลข
กับเลข
ละแต้ม
บ่มื้อนี้
3
หยอก
หยุด
ออก 3 ช่องพอไปน้องออก44ไป
หยอกเพิ่นหยอก
เมื่อวาน
จะบ่จุกเนาะ
หยอกเพิ่นหยอกเพิ่น
ไปงานเขาหยุด
ไปงานเมียก็เลยนอนหนูหยอกซื่อๆเด้อหนูเว้าเล่น
ไปฉาบ ใช่ฉาบปูนกับเมื่อยเนาะ
จ้ะ
แล้วงวดนี้เพิ่นมาฮ้องบอกอีกไปลุง
บอกว่า43เด้อว่าซั่น
อ๋อ
เอา
43ก็จะบ่ 44 ติบัดนี้
43 นึงว่าตัวเดียว บ่แล้วมันออกแล้วไหม
44 คือออก
หรือ42เอ้า
คือบอกจั่งซี้
คือบอกซั่นเนาะ
43เด้องวดนี้ว่าซั่น
อ๋อมีบอกก็ว่า43เด้องวดนี้
งวดนี้ 4กับ3เด้อว่าซั่น
ป้าตัว หางเดียวทนๆนี่บ่จ้ะ
ตัวเดียวทนๆน่ะบ่หลายตัวว่าซั่น
ป้าตัวเดียวทนๆบ่ต้องเอาหลายตัวพี่น้อง
เอางวดว่าหันมันคือบอกบนบอกล่างลุง
เปลืองเงิน เอาบนบอกล่างงวดที่แล้ว มันเป็นสองคนในงวดที่แล้ว
จ้ะจ้ะ
คนหนึ่งว่า043เด้อคนหนึ่งว่า31ว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นเถียงกันบ่
วางซั่น งวดนี้ บอกผู้เดียว
จ้ะ
ว่า43เด้อว่าซั่น
บอก043 ออก 044
ข่อยคือหอมดอกข่อยคือหอมดอกไม้
044
ดอกไม้อยู่นี่มีบ่
หอมไหมจ้ะ
ตัวยะทัก
สวยมา
โอ้
ตัวยะทักนั่งเฉยๆตัวยะทัก จะปากได้บ่นั่งอยู่ซื่อๆได้บ่
เอามันหอมแหม
หอมเลย
เนาะ
อย่าปาก
กินดีแล้ว เลขตัวเดียวเลยงวดนี้ก็เลย
งวดว่าหันบอก043ออก 044 อีกผู้หนึ่งบอก31 ออก 32แล้วงวดนี้มาห้องบอก43
043 ออก 044 แม่น ออก32 43เด้อว่าซั่นงวดนี้ว่าซั่นบอกมาขึ้นวานนี่แหมว่า
สิขึ้นลงจั่งใดล่ะ
มื้อนี้วันที่อะไรมันได้เสี่ยงมึงสิเสี่ยงเบิ่งอยู่เขาน่าสิโทรหา
น่ะจะได้กินบ่
โอ้ยแป้งมันเนาะ <coughs> มันบ่เข้าใจสิ่งที่หนูบอกได้ว่าบ่ให้ทักบ่ให้ทัก
บ่ให้ทักให้เว้า
อืม
ไม่ให้พูด
แต่
เออ
รู้เรื่องไหม
เฉยๆ
ภูมิเขาเจ้าดินี่
เลข
อืม
คันลุงขึ้นลุงสิขึ้นจั่งใดขึ้น 53หรือขึ้น
อืม
จั่งใดลุง เพิ่นให้43เนี่ย
แต่ว่า4ก็เป็นหลักเลยเนาะ
บ่
อืม
43ก็สิเป็น44บ่
บ่44มันออกแล้วมันบ่ซื้อดอกตัวเก่า
ลุงสิเอา4หยังซั่น
แต่บ่45ไปจังซั่นบ่
กระโดดเลยบ่
อืมโดดเลยอืม 44 45
กระโดดข้าม 44ไปเป็น 45กับลงแต้มหนึ่งเป็น42บ่ลุง
แม่น
โดดขึ้นกระโดดลงบ่จ้ะ
โอ้ขึ้นอย่างละแต้มสองงวดแล้วไหม
อืม
61ก็เป็นแต่ถูกก็บ่ถูก เลยใส่หนี้ค่าเลขแล้วบัดนี้
เป็น 42
<laughs> ติดหนี้ค่าเลขหลานแล้ว
43เพิ่นบอก43แต่ว่าลุงให้ขึ้นเป็น45 ลงมาเป็น
จะไปเฮ็ดหลายตัวเอามัน43ตัวเดียวเนาะแป้ง
อืม
อืม
เอ้า
จังว่ามัก
งวดว่างหันเพิ่นบอก31มันออก32แล้ว
แม่นอยู่
เฮา
ผู้หนึ่งบอก 044 เอ้ยบอก
เฮาก็ออกกันก็ได้อะ
ผู้หนึ่งบอก
เออ
043มันออก044หนูก็เลยกันให้เป็น
แต่วงกลมไว้เนาะวงกลมไว้เอา
จ้ะอืม
45 45 กับ
เฮาก็บ่เน้น43 ก็อ่ะ
เน้น
เน้น
อืม
43อันนี้กันไหมลุงกัน42กับ 45
อืม อืมแม่นกัน
อืมอันนี้กันตายค่ะ <laughs> แต่หนักๆคือ43เด้อพี่น้องเด้อ
อืมมันขึ้นว่านนี่เด้มันขึ้นว่านนี่
อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้ อครูเอ้ยนางแป้งเพิ่นเห็นหยังเพิ่นสิทักเพิ่นสิบ่ได้เพิ่นสิทักเลย
อืม เพิ่นบ่จักได้กิน
เพิ่นบ่จักเพิ่นสิทัก
อืม
อืม
แต่ว่าลูกหลานรู้อยู่บ่ทัก
สิแม่นอยู่ดอกเนาะ
แต่แรกข่อยมาแต่ก็ปกติข่อยมาก็บ่เห็นบ่มีกิจจังซี่แม่นล่ะ
บอกหางเดียวเนาะ
เดี๋ยวนี้ใครแน่บ่ค่อยมีนก
อืม
ตัดต้นไม้แล้วก็นกหลายๆ
จ้ะ
ภูมิเด้อเนาะลุงภูมิตะโกนบอกเด้อเนาะ
ภูมิหั้นแหละภูมิในบ้านนี่แหละ
ภูมิเลยนะอืม
ป้าบอกกินอย่างละแต้มเนาะ
จ้ะงวดนี้แหละตรงๆแล้วงวดนี้
อืม
เนี่ยก็บ่ไปเลยล่ะ
เพิ่นบอกบ่ว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
บ่ได้บอกว่า 43เด้อว่าซั่น
บอกแต่ว่า 43 43เด้อ
อืม
อืม43ซื้อโลดเลขว่าซั่น
อันละงวดว่าหันคือบอก3ตัวงวดนี้คือบอก2ตัวลุงก็บ่ถามเพิ่นเลยบ่
อืม บ่ได้ถามแหมฟังเสียงซื่อ
อ๋อ
<laughs> สั่งเพิ่นตะโกนขึ้นไปเนาะคือบอก 3ตัว
เอาไว้โค้งสุดท้ายอีกไง
เอาตะโกนขึ้นไปเลยติ
โค้งสุดท้ายเด้อ
<laughs> โอ้ยเนาะ
เอาของสุดท้ายมาอีก
เออเดี๋ยวมาอีก
ก่อนเลขออกมื้อหนึ่งบ่ลุงมื้อสองมื้อเนาะ
บ่สิโทรหาดอกให้ฝันก่อน
จ้ะ
สิขอเพิ่นอยู่
ภูมิเด้อพี่น้องภูมิตะโกนบอก43งวดที่ผ่านมาบอก043เลขออก044อีกผู้หนึ่งบอก31ออก32งวดนี้มาคนเดียว บอก43หางเดียวนนทิยากันให้42เพิ่มให้ลุงบอกว่าเพิ่มต้องเพิ่มเป็น45เพราะว่า44ออกแล้ว
4มันออกไปแล้ว
ค่ะ เพิ่นย้านเราบ่รู้เพิ่นมาเป็นกินเนาะ
แม่น
มื้อใดลุงสิไปเฮ็ดงาน
ตากข้าวยายเพ็ญตากข้าวอยู่ 2-3 มื้อพู้นแหล้ว
อ๋อตากข้าว 2-3มื้อจั่งสิไป
ตากข้าวไว้กินว่าซั่นบ่มีข้าวกินได้บ่มีนาเนาะ
อ๋อ ตากเขา
ไอ้
อืมบ่ได้เนี่ยบ่ได้นี่เฮาตากเขาแต่เพิ่นเอากับข้าวเขาให้เฮานั่นบ่จ๊ะ
แม่น
ให้3-4 ถุงปี
อืม
เพิ่นเว้าค่าแรง
กายก็ได้10ถุง
อืมจ้ะ
ผู้ใดข้าวหลายๆก็ไปตากช่วย
ไปซอยตากซอยกู้
อ๋อ
เพิ่นก็ให้
ซอยเก็บ ปีกายก็ได้10ถุงกับซื้อเนาะ
ก็อุ้ยก็ดีกว่าเฮาซื้ออยู่เนาะพูดถึงซื้อก็หลายบาทอยู่เด้จ้ะ
บ่ได้ซื้อเลย
อีกจักเท่าใดล่ะอีก3-4มื้อเกี่ยวนาหนูไปตากช่วยพ่อใหญ่ดาวเด้อ
เออ บอกแหน่ตากไส
เดี๋ยวเพิ่นตากไสหนูสิบอกเพิ่นดอกให้มาเอิ้นป้าเพ็ญ
เออแล้วถ่ายบ่มีคนเอิ้น
เพราะว่าไอ้หนูอันนี้นะ
ตากจีอยู่นี่มื้อนี้
หนูไปเฮ็ดคลิปหนูบ่ได้ตากแหมหนูสิมาเอิ้นป้าเพ็ญไปตากช่วยหนูสิบอกเพิ่นว่า
มาเอิ้นนี่เด้อ มาเอิ้นแหน่
ให้ป้าเพ็ญเฮ็ดแทนหนูจั่งซี้นะปีกายเพิ่นก็ไปเฮ็ดแทนอยู่นะก็ให้เพิ่นอยู่
ไป เฮ็ดคูล่ำพร้อมปีกาย
อืมจ้ะ
เจ้าของอัน ไอ้นะ ของพ่อใหญ่น่ะ
มีวันบ่
เออเอาลงหมู่บ้านนี่เด้ลงหมู่บ้านนี่ บักหลายเลยข้าวหลายกว่าเก่า100กว่าถุงพู้นน่ะ
ปีนี้ฝนดีไหม
อืม
เข้าหลายปีนี้
งามว่าไว้นะปีนี้ตั้งได้เข้าสู่บ้านสู่นาดีนะพี่น้อง
ได้ทุก
นี่นะ
ได้ถูหลังคาเรือนปีนี้
หลังคาเรือน
บ่เจ็บบ่ขาเจ็บบ่
ธรรมดาจ้ะหนังสิก็ธรรมดา
โอ้ใครอยู่
จ้ะ
ไปได้มาได้
ไปได้มาได้
ไม่ได้เมื่อใดค่อยลากเอาเนาะ
จ้ะ
มีบริษัทเดียวนี่เด้ลุง
จ้างแต่
คนขาบ่ดีก็จ้าง
ไปแบบเป๊ะๆนี่ล่ะจ้ะ
ก็มาเพราะว่ามันต้อง
ถ้าบ่ไปก็บ่เฮ็ดบ่ได้
เออ
ลงคลิปทุกมื้อบ่ลงเขา
แม่นจ้ะ
แม่น
เจ้าก็ มีเมลมาเตือน
มันต้องมีคลิปเนาะ
ว่าเราบ่ลงคลิปให้
จ้ะ
ได้เบิ่งดูของยายจอยกับยายสอทั้งผัวทั้งเมีย
จ้ะ
ลุงเดี๋ยวนี้บ่ฝันเกี่ยวรถเกี่ยวบ้านเลยบ่ลุง
นก บ่เกี่ยว
มีแต่ฝันว่าเพิ่นมาฮ้องบอกนี่บ่ค่ะ
มาบอกนะ
อืมงวดที่ผ่านมานี่เบิดอย่างละแต้มเลยเนาะ
กินยางละแทบ
เกือบได้เงินแสนเหมือนกันเนาะ
ได้เลยเนาะ
เกือบได้เงินแสน
300 แหม
300 คูณ 300
300
อืม
ที่จริงน่าสิถูกได้แต่เปียงก็มาบอกเอ้ยจิ๋วแม่นอนอยู่ทงมันบ่
จ้า
จ้ะ
พ่อใหญ่เปียงฝันได้44พ่อใหญ่เอิงซื้อเอาเด้อว่าซั่นมื้อเลขออกมาเช้ามาหา
อืม บัดนี้เพิ่นถูกบ่จ้ะเจ้าของเพิ่นน่ะ
คือว่าถูก200ว่าซั่น
อืม
ว้า
พ่อใหญ่เปียงฝันได้ตัวเดียวเลย44เอ้าคือหลัง
เลขบ่ได้เนาะเลขบ่ได้กลับพี่น้อง
พ่อใหญ่เอิงว่าหลังวันพระมันสิออกเบิ้ลอยู่บ่วะมันเป็นหลังวันพระพอดี
เพิ่น อ๋อ จ้ะ
อืมเพิ่นมาบอกอยู่หั้งบ่ซื้อนำเพิ่น
เป็นวันพระสิถูกอยู่ บ่
ลุงก็บ่ว่าติว่าลุงฝันได้43เขาเจ้าได้ 44
เว้า เปียงฝันได้พ่อใหญ่เปียงฝันได้44เด้อว่าซั่น
เขาเอามาจับใส่กันเนาะของเจ้าใส่ศูนย์ไปเลยโอ้ยสามตัวแตกเลยแล้ว
แล้ว
043 044เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่น แล้วมาหานางอันเนาะไปซื้อใส่อันบ่อยู่ไปคลอดลูก
อ
อืม
ย่างตลาด
ืม
จ้ะ
เราถือน้ำไผว่าได้200ว่าซั่น
อืม
อืม
ฝันแม่นแท้
ฟ้าเลขบ่ได้กลับเนาะ
บ่ได้กลับ
44
ซื้อบนหรือซื้อล่างเถอะเนาะซื้อแต่บนแต่ล่าง
แล้วงวดนี้เพิ่นฝันไป
จักบ่ได้ถาม
เพิ่นคือฝันห่างเพิ่
งวดที่แล้วเรามาประกาศเลยดิ
นคือฝันห่างกันกับลุง
ป้า
ปล่อย
แต้มเดียวหนึ่งเนาะ
มาปล่อยให้จิ๋วนะปัวเทียมมาบอก
อืม
พ่อใหญ่เอิงได้เลขยังก็ได้อยู่43พ่อใหญ่เปียงก็ฝัน44เด้อว่าซั่น โอ้มันเป็นหลังวันพระแล้วมันสิออกบ่เบิ้ลเถอะดอก
อืม
เป็นวันหลังวันพระพอดีมันเลขออก
มันบ่เกี่ยวหลังวันพระแล้วมันเบิ่นสองงวด
บ่
งวดสองงวดเลยเด้อ
แล้วแหม
เออเบิ้ลล่างเบิ้ลบนเนาะ
00กับ66 เอ้ย00กับ44นี่แหม
อืม อืม
งวดนี้จักสิออกหยังล่ะเบิ่นหยังล่ะ
งวดนี้เบิ้ลงวดนี้ก็บ่กินข้าวแล้วข่อยนี่
อย่าบอกเด้อว่าบั่นมาเบิ่น
ว่ากูกินข้าวเฮ็ด
ข่อยสิ
66 55ก็สิเงิดอยู่พี่น้องอ้าวเลขลุงอึ่ง
เออ
ข่อยสิกินมาม่าแทนดอกจ้ะ
มีส่ำนี้เด้อค่ะเพิ่นว่าใกล้ๆจะมาตามโค้งสุดท้ายนะคะ
เออโค้งสุดท้ายยังมาตาม
ผู้มาห้องบอก43นะคะกัน42กับ45นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ งวดที่ผ่านมามาบอก 31กับ043เนาะออก044กับ32ยังละแต้ม
อืม บ่คิดพ้อเด็กน้อยตาย23คนเนาะ
บางคนตามเขาเจ้าได้อยู่
อืม
ตาม
เด้
คิดพ้อได้ตอนเราซื้อบ่ออกไปจ้ะ
ก็ได้เนาะ 32 อืม
แม่น